พรหมลิขิตของคุณคือใครนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าพี่ไพ่จะบอกกับเราว่าอย่างไรบ้างนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกัน ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ มาดูซิว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไร ใบแรกนะคะ ได้เป็น Temperance นะ ใบที่2นะคะ 1ถ้วย และใบที่3ของคุณนะคะ เป็น2ถ้วยนะ พลังงานของคนราศีธนูนะคะ แล้วก็พลังงานของคนธาตุน้ำ จริงๆแล้วเนี่ยดูเหมือนกับว่าในช่วงนี้เนี่ยค่ะ คุณเองเนี่ยเรียกว่าชีพจรลงเท้าเนาะ มีการเดินทางนะคะ อยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ห่างกันระยะเวลาไม่เท่าไหร่ก็ต้องได้มีการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับการทำงานนะคะ หรือการใช้ชีวิตประจำวันของคุณ คือเป็นการเดินทางไกลนะ แล้วนะคะ ก็เป็นอะไรที่คุณเองมีความรู้สึกว่าสนุก สนุกกับการได้เดินทาง สนุกกับการได้ทำอะไรนะคะ ที่มันแตกต่างกันออกไปในทุกๆวันนะคะ เพราะ1ถ้วยแล้วก็2ถ้วยนะคะ ที่ขึ้นมาเป็นพลังงานของคุณเนี่ย ก็เป็นพลังงานของคนที่ มีความพร้อมนะคะ ที่จะมีความรักครั้งใหม่ หรือมีความพร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ถ้าหากว่าในตอนนี้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ ซึ่งถ้าตามหน้าไพ่เนี่ย บีก็มองว่าเป็นพลังงานของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ได้เป็นพลังงานของคนโสด เพราะ1ถ้วยกับ2ถ้วยเนี่ย มันชัดเจนว่าในตอนนี้ตัวของคุณเองน่ะ ก็มีคนอยู่ในใจของคุณแล้วเหมือนกันนะคะ แม้ว่าบางคนเนาะอาจจะยังไม่ได้ชัดเจน แต่ว่าบางคนอาจจะมีสถานะที่ชัดเจนแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ นี่คือพลังงานของคุณ แล้วที่สำคัญเลยอีกอย่างหนึ่ง ด้วยความที่คุณเนี่ยค่ะ เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะคะ รักใครก็ตามเนี่ย คุณมักที่จะให้ใจกับเขาคนนั้นมากๆ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยในทุกๆครั้งเลยนะคะ คุณก็จะไม่เคยเลยนะคะ ที่จะดูแลคู่ของคุณไม่ดี คุณจะดูแลคู่ของคุณแบบเต็มความสามารถเลย ไม่ว่าคนคนนั้นนะคะ เขาจะมอบความรักกลับมาให้คุณมากน้อยแค่ไหนก็ตาม แต่คุณจะทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ นี่คือพลังงานที่เด่นของคุณนะ แล้วไปดูพลังงานของพรหมลิขิตของคุณนะคะ มาดูซิว่าพรหมลิขิตของคุณคือใครนะ 6เหรียญนะคะ 6เหรียญนะ ใบแรก The Hermit นะคะ 5เหรียญเนี่ยค่ะ The Star 2เหรียญ บีว่าคุณเจอแล้วแหละ เพราะนะคะ อย่างที่บีพูดไปในพลังงานของคุณว่าตัวของคุณเองนะคะ ในณเวลานี้น่ะ น่าจะเป็นพลังงานของคุณที่อยู่ในความสัมพันธ์ แล้วพอเรามาดูพลังงานของพรหมลิขิตของคุณนะคะ เขามีพลังงานของธาตุดินที่ค่อนข้างเด่นชัดนะ พฤษภกันมังกรนะคะ แล้วราศีที่เจาะจงก็เป็นราศีที่อยู่ในธาตุดินนั่นคือราศีกัน แล้วก็มีราศีกุมนะคะ เพิ่มมาอีกหนึ่งราศีนะ แล้วก็พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ ก็มานิดหนึ่ง ถือว่าไม่เด่นนะคะ เด่นสุดก็จะเป็น ราศีที่อยู่ในธาตุดินนะคะ คนคนนี้น่ะ ถ้าสีผิวนะ ผิวสองสีนะคะ ค่อนไปทางคล้ำนะ แล้วก็ผิว ถ้าคนคนนี้อายุน้อยกว่าคุณนะ เขาจะมีผิวขาวเหลืองนะคะ แต่ถ้าอายุประมาณกันกับคุณนะคะ หรืออายุมากกว่าคุณนะคะ ก็จะไปทางผิวสองสีค่อนไปทางคล้ำประมาณนี้นะคะ คนคนนี้เป็นคนใจบุญนะคะ เป็นคนชอบแบ่งปัน เป็นคนที่อารมณ์ดี นะ แต่ว่าโลกส่วนตัวสูง งงไหมคะ อารมณ์ดีแต่เป็นคนโลกส่วนตัวสูง นั่นคือ เขาเนี่ยนะคะ เวลาอยู่กับคนอื่นนะ คนที่คุ้นเคยนะ ต้องใช้คำนี้นะคะว่าคนที่คุ้นเคย เพื่อนสนิท ครอบครัว คนที่คุ้นเคย เขาก็จะยิ้มแย้ม นะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสมากๆนะคะ หน้าตาไม่บึ้งตึง แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่สนิท เขาจะเข้าสู่โหมด The Hermit นั่นคือมีกำแพงขึ้นมาทันที แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าไม่ค่อยให้ใครเข้ามานะคะ อยู่ในกำแพงเดียวกันกับเขาง่ายๆ เพราะฉะนั้นแล้วคนคนนี้เป็นคนที่รักใครรักจริง เช่นเดียวกันกับคุณเลยค่ะ แล้วคนคนนี้น่ะ เขาก็เป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีเหมือนกันกับคุณนะ อย่างที่ปีพูดไปว่าเขาเป็นคนที่ชอบแบ่งปันนะคะ ชอบช่วยเหลือ เป็นคนที่ เรียกว่า มีอะไรก็ตามที่เขาสามารถช่วยเหลือได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะ อาหารการกินนะ หรือแม้กระทั่งความรู้ เพราะว่าอาชีพของเขาอะค่ะ เด่นที่สุดนั่นคือคนที่เป็นครูบาอาจารย์นะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานเกี่ยวกับ อาสาต่างๆ คือได้เลยนะ หรือคนที่ทำงานอยู่ใน จะบอกว่าเป็นคนที่ทำงานที่ต้องใช้หน้าตานะคะด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นไพ่เดอะสตาร์นะ เป็นคนที่มีความโดดเด่นนะคะ เป็นคนที่ใช้ความรู้ความสามารถในการพูดนะ หรือใช้รูปร่างหน้าตาในการทำงานของเขาอะค่ะ อย่างเช่นนายแบบ นะคะ นักร้อง นักดนตรี จิตรกรเนาะ คือได้หมดเลยนะ สายศิลปะอะค่ะ ได้หมดเลย แล้วที่สำคัญเลยนะ เหมือนเขาเองเนี่ยค่ะ เวลา มีช่วงวันหยุดเนาะ อย่างวันหยุดยาวแบบนี้ค่ะ เขาก็มักที่จะชอบออกเดินทางนะคะ ออกเดินทางท่องเที่ยว ออกเดินทางไปในสถานที่ต่างๆ ที่เขาสามารถที่จะช่วยเหลือคนด้อยโอกาสได้ นี่คือเขาเลยนะ แล้วคนคนนี้นะคะ เขาจะเป็นคนที่วางแผนจัดการชีวิตของตัวเอง เรียกว่าได้เป็นระบบระเบียบมากๆ แล้วถามว่าคนคนนี้เขาเป็นคนขี้หึงไหม จริงๆแล้วเขาเป็นคนขี้หึงนะ แต่เขาเนี่ยมีความเชื่อมั่นนะคะ เวลาคุณน่ะคบกับเขามาเนี่ย คุณจะไม่เห็นอารมณ์หึงอารมณ์หวงของเขานะ คุณจะเห็นแต่มุมที่มีเหตุและผล อย่างสมมุติว่าคุณไปไหนกับใครก็ตาม แล้วถ้าคุณบอกเขา เขาก็พร้อมที่จะเข้าใจคุณ หรือแม้กระทั่งคุณไปไหนกับใครก็ตาม แต่คุณไม่ได้บอกเขา เขาก็เลือกที่จะรอให้คุณได้พูดได้อธิบายให้ฟัง คือเขาจะไม่ใช้อารมณ์ในการดำเนินความสัมพันธ์เลยคนคนนี้นะคะ แล้วอีกอย่างนึงเนี่ย เขาก็เป็นคนที่มีความมานะอุตสาหะมากๆ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ เรียนรู้อะไร อยากทำอะไร ลงมือทำอะไรแล้ว จะต้องไปให้สุด ไม่มีการที่เขาจะทิ้งกลางคันเด็ดขาดค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่เรียกว่าถึงไหนถึงกันนะคะ แต่บางครั้งก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครสักเท่าไหร่ ถ้าไม่ได้สนิทจริงๆ อย่างที่บีพูดไปตั้งแต่แรกเนาะว่าเขาเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงพอสมควรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วคนที่จะเข้าใกล้เขาได้มากๆ นั่นคือต้องสนิทและเขาก็ไว้ใจจริงๆ เราให้ดูตามพลังงานเนี่ยของเขานะคะ แล้วก็มาดูพลังงานของคุณน่ะ บีก็บอกได้เลยว่าตัวของคุณเองนะคะ ก็เป็นคนที่เขานะคะเชื่อใจไว้ใจมากๆ แล้วก็เป็นคนที่สำคัญในใจของเขามากๆเลยนะ นี่คือนะคะลักษณะ ของพรหมลิขิตของคุณนะคะ ซึ่งบีก็มั่นใจมากๆว่าคุณได้เจอแล้ว เพราะว่าพลังงานของคุณน่ะคือการได้เจอคู่ที่แท้จริงแล้วนะ แล้วพลังงานของเขาเนี่ยก็เป็นพลังงานของคนที่ได้เคยมีการขอพร ได้เคยมีการสัญญาใจร่วมกันมา เราจึงได้มาเจอกันนะคะขอเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ เขาเป็นคนที่จริงๆแล้วเนี่ย เขาหึงแรงเหมือนกันนะ แต่ว่ามันเหมือนกับเขาเลือกที่จะเก็บ นะคะ เก็บความหึงความหวงนะคะ เอาไว้ในใจ เพราะเหมือนกับว่าเขาเคยผ่านความสัมพันธ์มานะคะ แล้วเขาอาจจะหึงจะหวงคนที่เขาคบด้วย ก่อนที่เขาจะมาคบกับคุณนะคะ แล้วความสัมพันธ์น่ะมันก็ไปไม่รอดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวของเขาเองก็เลยรู้แล้วว่าเขาทำแบบนั้นมันไม่ดีต่อความสัมพันธ์แน่นอนนะ เขาก็เลยเลือกที่จะฟังนะคะ แล้วก็เลือกที่จะมีเหตุผลซะมากกว่า เพิ่มเติมนะคะจากไพ่ที่ออกมาตรงนี้ คนคนนี้เขาเป็นคนรักครอบครัวนะ เขาเป็นคนรักครอบครัวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เสียสละมากๆจริงๆค่ะ ถ้าดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยต่างมีพลังงานของการอุปถัมภ์กันนะคะ ช่วยเหลือกันจุนเจือกันแบบนี้นะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ย ต้องบอกว่าเขาก็เหมือนควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ในบางครั้งนะคะ เพราะมันมีไพ่ของราชินีถือไม้ แล้วก็มีไพ่ของราชินีถือดาบนะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยดูเหมือนตัวของเขาเองอะเรียกว่าเลือดขึ้นหน้าก็แล้วกันเนาะ มันเป็นสถานการณ์ที่โมโหมากๆ โกรธมากๆนะคะ เขาก็อาจที่จะพูดจาไม่ถนอมน้ำใจ เรียกว่าฟิลขาดนั่นแหละนะคะ ซึ่งมันเกิดได้น้อยครั้งมากในชีวิตของเขา แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว ต้องบอกว่าคนคนนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่โชคร้ายมากๆ เพราะปกติแล้วนะคะ ด้วยลักษณะของเขาเองนะคะ เขาจะเป็นคนที่ไม่คิดร้ายกับใครก่อน ไม่คิดร้ายกับใครก่อน ไม่ทำใครก่อนด้วยนะคะ เขาจะเป็นคนที่ยึดมั่นความถูกต้องนะคะ ยึดมั่นความถูกต้อง ไม่ชอบการเอาเปรียบ แล้วก็รักษาผลประโยชน์ของตัวเองอะค่ะ ได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย เมื่อนะคะ เขาเจอสถานการณ์ที่เขาแบบ โมโหมากจากการถูกเอารัดเอาเปรียบ เขาจะพูดออกมาตรงๆเลยค่ะ แล้วบางครั้งเนี่ยมันก็เหมือนกับอาจทำให้ทุกอย่างนะคะ พังได้ในมือของเขาเลย ถ้าหากว่ามันมีอารมณ์แบบนี้ขึ้นมานะคะ แต่น้อยครั้งจริงๆค่ะ เพราะเขามีพลังงาน The Hermit นะ บีจึงมองว่าน้อยครั้งมากที่เขาจะฟิลขาดนะคะ แล้วตัวของเขาเนี่ยก็เป็นคนที่พยายามนะ พยายามที่จะทำให้ทุกๆอย่างนะคะ มันเดินต่อไปได้อย่างราบรื่นนะคะ แม้ว่าในบางครั้งมันอาจจะมีความยากเข้ามาในชีวิต แต่เขาก็เชื่อว่าทุกอย่างเขาจะสามารถได้รับความสำเร็จแล้วก็ชัยชนะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางใดก็ตามในชีวิตของเขาอะค่ะ แล้วคนคนนี้นะ อันที่จริงแล้วเนี่ยเขาชอบใช้ชีวิตแบบสบายๆนะ ไม่ชอบอยู่ในกำหนดกฎเกณฑ์อะไรมากมายนะคะ เพราะว่าไพ่เก้าถ้วยใบนี้มันบ่งบอกว่า เขาดูเป็นคนที่มีภูมิฐานนะคะ เขาดูเป็นคนภูมิฐาน เขาดูเป็นคนแต่งตัวดี เขาดูเป็นคนที่เรียกว่าอารมณ์ดีแหละ อย่างที่บีพูดไปอะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ย คนก็มองว่าเขาดูหยิ่งอะ คนก็มองว่าเขาดูหยิ่ง แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยค่ะ ถ้าได้รู้จักเขาจริงๆ จะเห็นในมุมน่ารักน่ารักของเขานะคะ มาต่อกันที่ไพ่ Oracle นิดนึงค่ะ ไพ่หมายเลข31ไพ่หมายเลข30ไพ่หมายเลข85ไพ่หมายเลข15ไพ่หมายเลข46และไพ่หมายเลข35ใต้สำรับเป็นไพ่หมายเลข40นะ โอเคบีว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาน่ะ สถานะเนี่ยค่ะมันชัดเจนนะคะ สถานะชัดเจนว่าเราเป็นแฟนกันนะเราเป็นคู่รักกันนะเราเป็นคู่ชีวิตกันนะ เพราะว่าพลังงานที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยมันบ่งบอกว่าคุณทั้งสองคนอยู่ในความสัมพันธ์นี้กันมานานแล้วนะคะบางคนอยู่กันมาเป็น15ปีแล้วนะตามเวลาของไพ่นะคะ15ปี30ปีอะไรแบบนี้เนาะหรือว่าบางคนแบบเป็นเพื่อนกันมานะคะ10กว่าปีแล้วนะคะเราก็ได้มีโอกาสมาคบกันมาสานความสัมพันธ์กันแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ จากนะคะสิ่งที่ไพ่ Oracle ออกมาเนี่ยมันดูเหมือนเส้นทางความรักเส้นเนี้ยแต่เดิมเลยนะต้องย้อนกลับไปนะคะว่าตั้งแต่ดั้งเดิมเลยเนี่ยมันดูเป็นความสัมพันธ์ที่เรื่อยๆนะคะเรื่อยๆเหนื่อยๆเรื่อยๆเหนื่อยๆเนาะแบบไม่มีอะไรตื่นเต้นไม่ได้มีอะไรหวือหวาทุกอย่างมันดูเหมือนกับว่า จะไปกันรอดหรือจะไปกันไม่รอดมีอะไรให้ได้ตื่นเต้นกันตลอดเวลาในความสัมพันธ์นะคะแต่ก็เรียกว่าผ่านทุกข์ผ่านสุขด้วยกันมาน่ะเยอะมากๆแล้วนะเห็นไหมคะคือไพ่เนี้ยเป็นไพ่ของวงจรความรักนะคะจะเห็นว่ามีทั้งช่วงเวลาแห่งความดีใจนะคะช่วงเวลาความสุขช่วงเวลาของการทะเลาะกันช่วงเวลาของการได้ดูแลกันมันเป็นช่วงเวลาที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณแล้วก็เขา ส่วนใหญ่แล้วบีก็มองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มีแต่รอยยิ้ม ซะมากกว่านะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งสองคนนั้นเติมเต็มความสุขซึ่งกันและกันเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันอย่างที่บีพูดไปแล้วว่าคุณทั้งสองคนดูเป็นคู่อุปถัมภ์กันมากๆนะคะแล้วบางคู่บางคนในตอนนี้กำลังจะมีสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ บางคู่บางคนคบกันมานานแล้วแต่งงานกันแล้วนะคะถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตามประเพณีแล้วตอนนี้อาจจะกำลัง มีสมาชิกใหม่ด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือถ้าหากว่าใครยังไม่ถึงขั้นแต่งงานกันนะคะยังไม่ลงหลักปักฐานกันแต่คุณเจอแล้วนะคุณเจอพรหมลิขิตของคุณคนนี้แล้วนะคะก็บอกได้เลยว่า คนคนนี้ล่ะค่ะเป็นคนที่ จักรวาลนะคะจัดสรรให้กับคุณเป็นคนที่โชคชะตานำพาเข้ามาในชีวิตของคุณเป็นคนที่พรหมลิขิตนะคะกำหนดให้มาเป็นคู่กับคุณนะคะแล้วทุกๆอย่างในความสัมพันธ์นี้ถ้าหากว่าในณเวลานี้มันตะกุกตะกักถ้าในณเวลานี้ความสัมพันธ์มันไม่ราบรื่นอนาคตมันจะมีความราบรื่นมากขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนั่นคือระมัดระวังการเข้าใจกันผิด เพราะนะคะเขาเองอาจจะเป็นคนดูนิ่งๆ ดูเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง ดูเป็นคนแบบเหมือนมีความลับอะแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้มีอะไรเลยนะ เพราะจากไพ่ที่เปิดออกมาเนี่ย มันไม่ได้มีไพ่ที่บ่งบอกว่าเขาแบบชอบปิดบังนะคะ หรือว่าอะไรกับคุณเลย บีมองว่าเขามักที่จะพูดนะคะ หลายหลายเรื่องให้คุณได้ฟังด้วยซ้ำ เพราะบีมองว่า เขานะคะปรึกษาคุณ เพราะเขาไว้ใจคุณ คนที่เขาจะปรึกษาด้วยคือคนที่เขาไว้ใจ แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะ แต่คุณน่ะก็เป็นหนึ่งในคนที่เขาไว้วางใจ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางครั้งนะคะ บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องระมัดระวังการเข้าใจกันผิด เพราะว่าพี่ไพ่เตือนมาแล้วนะคะ มาต่อกันที่พี่นางฟ้าค่ะ สิ่งที่เก็บซ่อนเอาไว้นะคะ commitment ความสัมพันธ์นี้นะมีสถานะให้กันแล้วจริงๆด้วยนะคะ แต่เหมือนกับว่าช่วงนี้อาจจะอยู่ไกลกันหรือเปล่านะคะ แล้วไกลกันแบบกระทันหันน่ะ ไกลกันแบบว่าหน้าที่การงานทำให้ไกลกันนะคะ รักตัวเองให้มากๆนะคะ อะไรก็ตามที่มันสับสนในณเวลานี้นะคะ ถ้ามันไม่จำเป็นต้องตัดสินใจอะไรนะคะ หรือไม่จำเป็นต้องพูดอะไรก็ยังไม่ต้องพูดก็ได้ ยังไม่ต้องตัดสินใจก็ได้ค่ะ เก็บเอาไว้ก่อน รอดูสถานการณ์ก่อนก็ได้ สังเกตการณ์ก่อนก็ได้นะคะ ก่อนจะตัดสินใจลงไป จะได้ไม่เสียใจในภายหลัง ความสัมพันธ์นี้นะมันอาจจะดูน่าเบื่อ มันอาจจะดูจืดชืดนะคะ มันอาจจะดูไม่ตื่นเต้นไม่เร้าใจนะ เพราะความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะ มันจึงเป็นความสัมพันธ์ที่ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไร ในเวลานี้เนี่ยค่ะ ต่างคนต่างก็คิดถึงกันอยู่นะคะ อย่าปล่อยให้อารมณ์มาอยู่เหนือเหตุผลนะ มาดูวันเกิดวันที่นะคะ แล้วก็ราศีเพิ่มเติม คนที่เกิดวันพุธนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 20 ราศีมังกรนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 11 ราศีธนู หรือคนที่เกิดวันที่ 9 ราศีกรกฎนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 4 คนที่เกิดวันศุกร์นะ หรือคนที่เกิดวันที่ 21 ค่ะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มีเลข 31 30 25 15 46 แล้วก็ 35 ค่ะ โอเค ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ